อ่าก็สวัสดีนะคะ นี่เราอยู่กับช่อง ทิชชู่เปลี่ยนห้องน้ำได้ค่ะ อ่านี่เราจะเปลี่ยนห้องน้ำ วันนี้เรามาอยู่ห้องน้ำที่บ้านกันนะคะ นี่ดูสิหมุนตัวได้ อ่าตรงที่ฉันอยู่ก็จะเป็นตรงชักโครกนะคะ ชักโครก ชักโครกแล้วก็พอลอยตัวขึ้นมานิดนึง ตรงนี้นะคะเราก็จะเป็นที่กดไว้ให้ชักโครกไหลลงไปนะคะ แล้วก็นี่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขัดชักโครกแล้วก็ตรงนี้ก็คือผองเพื่อนของเราเอง ผองเพื่อนเราชื่อ ผองเพื่อนเราชื่อ ทิชชู่นะคะ อ่า นี่เราก็จะแปลงร่าง อันนี้นะคะ เราก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่ นี่เขาปิ้งเราแล้วนะคะ แล้วเขาก็เอาเรามาจุ่มซอสนี้นะคะ แล้วเขาก็เอาเราไปปิ้งใหม่นะคะ แล้วเขาก็เอาหัวเราไปจุ่มนูเทลล่านะคะ แล้วเขาก็มาตากนะคะ โอเค เอาใหม่นะคะ เขาเอาเรามานี่ แล้วเขาก็เอาเรามาจุ่มซอสนูเทลล่า แล้วเขาก็เอาเราไปย่างใหม่ แล้วเขาก็เอาหัวเราไปจุ่มอีกซอสหนึ่ง แล้วก็นอนนะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนร่างนะคะ เฮ้ย ทำไมฉันได้เป็นหอยทาก ทำไมฉันได้เป็นหอยทาก อ่าทุกคนก็จะบอกว่าเราเป็นคนเชื่องช้านะคะ เราไม่ได้เชื่องช้านะคะ เขาเรียกว่านี่มันจะมีตุ่ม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 ตรง มันจะมีตุ่มตุ่มตรงใบไม้นะคะ ก็คือสิ่งที่ทำให้เรา สิ่งที่ทำให้เราเคลื่อนไหวช้านะคะ เข้าใจนะคะ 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 วันนี้เราจะมาเต้นให้ดูกันนะคะ เข้าใจนะคะ เข้าใจนะคะ เข้าใจนะคะค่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 ะ ไปนั่ง ยา เอ้าเฮ้ย นี่ฉันได้เป็นตัวอะไรเนี่ย ทวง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 ซาฮูเรอ ทวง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 ซาฮูเรอ อ้าวนี่ฉันได้เป็นทวงทวงทวงซาฮูเรอนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าบาเลริน่าคาปูชิน่าเหมาะกับเรานะคะ แล้วมันก็มีเพลงออกมาแล้วด้วย ทีนี้ฉันจะบอกทุกคนว่า ว่าอะไรรู้ไหม รู้ไหม ฉันเป็นแค่มีม ไม่ได้มีอยู่จริง พวกแกไม่ต้องเอาไปทำแบบว่า เป็น เอส ซี พี คือหลอนอะไรก็ไม่รู้ ของพวกแก ฉันเป็นแค่มีมที่ถูก เอ ไอ สร้างขึ้น พวกแกไม่ต้องเอามาอะไรโยงกับชีวิตจริงเลย เด็ อ้าวนี่ได้เป็นคนปกติแล้ว ทำไมหน้าฉันมันเพเยอะเพเยอะวะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ ของโบนัสที่สามารถแปลงร่างได้ ว้าเฮ้ย ที่ฉันได้เป็นอะไรเนี่ย โอ้ มันดีแฮะ นี่ฉันเป็นหน้าเซเว่นนะคะ เพลงมันมาก มีเด็กที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย มีเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ เนี่ยชอบเอาเพลงมาตั้งแล้วก็ให้ฉันโบกอย่างเงี้ย จนเจ้าของร้านเปลี่ยนเป็นอันเนี้ย Open คือเจ้าของร้าน คือเจ้าของร้านคิดว่า เปลี่ยนอันแล้วก็ไม่น่าจะมีเด็กมาเล่น ไม่จริง มีเด็กมาเล่นเยอะกว่าเดิมจนเจ้าของร้านเปลี่ยนอีกอันหนึ่ง เป็นอันนี้เซล มีคนวิ่งมาเยอะเลย มาที่สาขานี้คือแบบโอ้ my god อะไรของเขาก็ไม่รู้ ลา เฮ้ย เอาอีกแล้ว พี่เจ้า ทำไมแกต้องให้ฉันมาเกิดเป็นแบบนี้ด้วย อ่า โอเค นี่เราได้กลายมาเป็นไข่นะคะ นี่อยู่บนบ้านสวยงาม แล้วก็นี่นะคะ ตอนแรกนะคะ เจ้าของเราเอามาทาสีสวยมากเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วอยู่ดีๆเจ้าของบ้านก็หยิบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน อ้าวเฮ้ย แกจะทาสีฉันให้สวยไปทำไมทั้งที่แกก็จะให้ฉันมาอยู่ตรงนี้ ฮะ ฮะ เฮ้ย ได้เป็นคนปกติแล้ว เอ๊ะ ทำไม ทำไมขาฉันแปลกๆวะ อีพระเจ้า แกทำอะไรลงไป หึ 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 แกทำให้ฉันกลายเป็น อีตูดเนี่ยนะ เนี่ย เหนื่อยใจ แล้วแกดู background ดิ ให้ฉันมาเป็นอะไรเนี่ย ดอกไม้เต้นได้ บ้าหรือเปล่า โอ้กินน้ำดีกว่า เบื่อมากค่ะเบื่อมาก ไปละเออ อย่าให้มีรอบที่สาม ฉันได้กลายเป็น ข้าวนะคะได้กลายเป็นข้าวนะคะข้าวค่ะ ได้อยู่บนดินอีกแล้ว แต่ละค่ะ นี่ฉันทำบุญมาน้อยปะเนี่ยข้าวนะคะข้าว เป็นข้าวเลยนะคะนี่ฉันมาจากกองหญ้านะคะแม่ฉัน ฟังมานะคะ อ้า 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 ไม่ นี่ใครเอาแว่นมาให้ฉันใส่ ใครเอาแว่นมาให้ฉันใส่ เฮ้ยเฮ้ยแกจะหยิบฉันไปไหนแกจะหยิบฉันไปไหนแกจะหยิบฉัน ไม่เอาฉันแล้วจะหยิบไปไหนเล่า อีมันนี้เอ้ย นี่ เดี๋ยวฉันใส่แว่นตาอีกแล้ว จะบ้า พวกแกจะหยิบฉันไปไหน เฮ้ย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  เฮ้ยได้กลับมาเป็นคนปก ได้กลับมาเป็นคนไม่ปกติอีกแล้ว แปลกๆนะโลกนี้ทำไมต้องทำให้ฉันแบบว่าเป็นคนไม่ปกติแต่ว่าอยู่ในขวดโหลนะสภาพจะบ้าตายนี่มีผีเสื้อเกาะหน้าด้วยจะบ้าฉันไม่ใช่ดอกไม้แกบ้าหรือเปล่าออกไป ออกไป ออกไปเปิดจุกด้านบน กินน้ำแป๊บนึงนะคะ อ๋อกินไม่ได้อีก กินยังไงดีอ่ะ ทะลุใต้คอไม่ได้ มันก็ เย่ ได้กินน้ำแล้วเย่เย่เฮ้ย เฮ้ย อ้าวหวัดดี หายาฟิที่สุดอะฮูฮู หวัดดีนายชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ ฉันชื่อ อ๋อ อ๋อฉันชื่อ ข้าวโพดไก่ทอดน่ะอ้าวแล้วเธอชื่ออะไรหรอฉันชื่อไส้กรอกเคลือบมันฝรั่งน่ะเราเป็นเพื่อนกันนะ สัญญาว่าจะเป็นเพื่อนตลอดไปเออโดนกินโอ้ my god อ้าวเฮ้ยได้เป็นมันฝรั่งเฉยเลย คาลูคาลูเทเท เอามาแล้ว สวัสดีครับชื่ออะไรครับ อ่าเราได้เป็นมันฝรั่งบด <laughs> มันฝรั่งบด ตอนนี้อยู่ในดินนะคะ อยากไปเจอโลกกว้างจังเลย พวกมนุษย์ชอบบอกว่าอยากเป็นเหมือนมันฝรั่งแบบเรานะคะ แต่ว่าเราก็ตอบกลับมันเราก็ตอบกลับมนุษยชาติว่า แกไปอยู่บนโลกเถอะไม่ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนฉันเลยฉันไม่ต้องการเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีมนุษย์แกดึงฉันทำไมไม่ อ้าวเฮ้ยได้เป็นร่างคนแต่ดูแกดูสภาพหน้าฉัน บอกได้ด้วยนะ จะบ้า คือฉันไม่สามารถพูดอะไรได้เลยไม่งั้นคนมันก็จะบอกฉัน นี่ น่ากลัวไหมหลอน หลอนมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฉันได้กลายเป็นช็อกโกแลต หวัดดี นายชื่ออะไรอ่ะ ฉันเหรอ ฉันชื่อช็อกโกแลต ฉันก็ชื่อช็อกโกแลตฉันก็ชื่อช็อกโกแลต พวกเราสามคนจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนี้ นุ่นพวกนายชื่ออะไรอ่ะ ฉันอยากรู้เหมือนกัน แล้วเธอชื่ออะไรฉันชื่อช็อกโกแลตเธอชื่ออะไรฉันชื่อช็อกโกแลตเธอชื่ออะไรเธอชื่อช็อกโกแลต Oh my god อะ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  เฮ้ย ฉันได้เป็นตัวอะไรอ๋อชิวกาย หลับต่อแล้วนะพรุ่งนี้เจอกันที่ป่า เช้าวันต่อมา หวัดดี เจอกันอีกแล้วนะ ฉันว่าตอนกลางคืนเดี๋ยวฉันไปซื้อของดีกว่านะไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ โอเคนะ ได้เลย โอ้ นายทำอะไรลงไป นายทำให้ตะกร้า โอ้ my god บ้า อ่ะอ่ะ เจอกันอีกแล้วนะ นี่ฉันได้เกิดเป็นอะไรนี่ อ๋อ ผักชุบแป้งทอด อ้าวเฮ้ย ได้เป็นอะไรเนี่ย คุกกี้ อ่ะ นี่ฉัน กลายเป็น อะไร ก่อน กลับมาเป็นผักชุบแป้งทอดเถอะฉันชอบผักชุบแป้งทอดที่สุดแล้ว ฉันได้เป็น หนูน้อยไม้ขีดไฟนู่นตรงนู้นมีหนูด้วย ฉันเอาให้ดูให้ นี่ ตรงนี้ เอาเฮ้ย
One, two, three, four.
บ๊ายบาย เมียว
One, two, three, four.
อ้าวเมียว
Two, three, four.
พอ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  อ้าวเฮ้ยฉันได้เป็นมัน